ตลอดจนคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณวัดศรีรัตนธรรมาราม วันนี้วันพระ โยมก็มาทำบุญใส่บาตร ถวายภัตตาหาร ได้มาประพฤติปฏิบัติ วัดศรีรัตนธรรมารามให้ญาติโยมได้มาปฏิบัติ ถือศีลทุกวันพระ มานอนที่วัด หรือไม่โยมคนไหนที่ไม่สะดวกมานอนที่วัด ก็มาสวดมนต์ มานั่งสมาธิได้ จะปฏิบัติกันทั้งวัน แล้วก็ช่วง เย็น6 โมงเย็นของทุกวันพระเราจะสวด มนต์กันที่อุโบสถกลางน้ำ สวดมนต์เสร็จก็นั่งสมาธินั่งสมาธิเสร็จก็ฟังพระธรรมเทศนา โยมมาร่วมได้นะโยมท่านไหนที่สะดวกมาร่วมสวดมนต์ ไม่ได้ไปไหนเราก็มาสวดมนต์ ซึ่งก็เกิดอานิสงส์หมายถึงว่า คือใจเราเนี่ย มัน ฟุ้งไปตามอารมณ์ฟุ้งไปตามอารมณ์ไปทั่ว คราวใดที่เรามาสวดมนต์มานั่งสมาธิเนี่ยเหมือนใจ เข้ามาสู่ความสงบความสงบของใจ โยมคิดดู วันไหนที่มันเกิดความวิตกกังวลความไม่สบายใจหรือว่าเกิดอารมณ์นานาประการที่มันถาโถมเข้าสู่ใจเหมือนใจมันหนัก มีอะไรมันอยู่ในใจของเราเนี่ยมันคลายไม่ออกมันหนัก แล้วเรามานั่งพัก หรือว่านั่งพินิจพิจารณาไต่ตองด้วยความเงียบๆด้วยความสงบที่ใดที่หนึ่งเนี่ย เหมือนใจมันรู้สึกสบายแต่ความสบายมันละเอียด เราอาจจะเปรียบเทียบไม่ได้ จนเห็นความรู้สึกมาก แต่อย่างน้อยเนี่ยใจเรามันวุ่นวายเนี่ยเมื่อเรามานั่งพักสงบที่ใดสงบเนี่ย มันจะรู้สึกถึงความสบายของใจเกิดขึ้นนั่นคือความสงบแต่ว่าความสงบนั้นเน่ยเป็นความสงบที่เกิดจาก สิ่งที่เป็นโดยธรรมชาติ เราเจออารมณ์หรือว่าทะเลาะกับใคร หนักๆหรือว่ากำลังทะเลาะกับใครแล้วเรา ไปนั่งพักเงียบๆที่ใดที่หนึ่งความสบายของจิตนะมันเกิดอันนี้คือความสบายที่มันเป็นไปโดยธรรมชาติธรรมดา แต่ถ้าเกิดเรามาฝึกใจมาสวดมนต์มานั่งสมาธิ เราคิดดูว่าความสุขที่เกิดจากความสงบเนี่ย มันได้รับความรู้สึกมากแค่ไหน ท่านยังว่านัตถิสันติปรังสุขังไม่มีความสุขใดเท่ากับการทำจิตของเราให้สงบ สงบอันนี้คือสงบจากพวกอารมณ์ทั้งหลายที่มันเข้ามาก่อกวนใจของเราให้มันขุ่นมัว ทำให้ไม่สบายใจ ถ้าเกิดอารมณ์ไหนที่เข้ามาที่เป็นอารมณ์ที่มันถูกใจพอใจมันก็เข้าใจในสถานะที่มันเป็นอย่างนั้นคือมันไม่ได้กระทบกระทั่งที่ทำให้ใจของเรา เศร้าหรือว่าใจของเรา เขาเรียกว่าเกิดซึ่งความโลภความโกรธความหลงมาก แต่ถ้าเกิดอารมณ์ที่เข้ามาเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีอารมณ์ที่มันก่อกวนใจมันก็ทำให้ใจของเรามันหนัก ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยมันเลือกไม่ได้เลือกแต่อารมณ์ดีไม่ได้ มันต้องมีดีและไม่ดีด้วยที่เข้ามา คัดแต่อารมณ์ดีก็ไม่ได้อีกเพราะว่ามันเจอ ตราบใดที่เป็นมนุษย์เนี่ยมันเจอมันได้ยินเสียงมันตามันได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงกายได้สัมผัสลิ้มได้รส ย่อมมีการรับซึ่งอารมณ์เข้าไป เมื่อการรับซึ่งอารมณ์มันก็มีการถือซึ่งอารมณ์นั้นก็เรียกว่าอุปทาน เมื่อเกิดอุปทานก็มีการปรุงซึ่งอารมณ์ ปรุงก็มีตัณหาเกิดชอบไม่ชอบ ท่านจะบอกว่าเมื่อมี ระฆังและมีค้อนที่อยู่เฉยๆเนี่ย มันก็อยู่อย่างนั้นแต่ตราบใดที่ค้อนและระฆังมากระทบกัน ย่อมมีเสียงเกิด ตาเราเนี่ยถ้าเกิดมีตาและมีรูปเฉยๆ มันไม่ได้มีการสัมผัส มันก็มีไว้อย่างนั้นแต่ความเป็นจริงอ่ะมันย่อมมีการสัมผัส เมื่อมีสัมผัสกันมันก็มีเสียง พอมีเสียงแล้วไม่ใช่เสียงธรรมดาเสียงนั้นก็เกิดการปรุง เสียงดีก็ว่าชอบเสียงไม่ดีก็ว่าไม่ชอบ เสียงดีก็ว่าพอใจเสียงไม่ดีก็ไม่พอใจ ท่านเรียกว่าอันนี้มันเป็นหลักธรรมดาที่มันผูกกันอยู่ ท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทที่มันผูกกันไว้อยู่ เมื่อมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นก็เกิดก็ผูกไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่า ท่านใดที่ <coughs> มีเวลาในการมาปฏิบัติ สมาธิมาสวดมนต์ก็เราก็เข้ามาปฏิบัติ เอาทุกวันพระก็ได้ ทุก6 โมงเย็นเนี่ยจะมาร่วมกันสวดมนต์ที่วัดศรีรัตนธรรมารามที่อุโบสถกลางน้ำอย่างเงี้ยตั้งใจไว้อย่างนั้นก็มาสวดด้วยกัน ไม่เกินชั่วโมงสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธินั่งสมาธิใจเราสบาย แรกๆมันอาจจะ สงบบ้างไม่สงบบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เปรียบเสมือนเด็ก จิตเนี่ยเปรียบเสมือนเด็กในการฝึก โยมคิดดูว่าเด็ก กว่าเขาจะวิ่งได้กว่าเขาจะเดินได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วเนี่ยอยู่ๆลุกแล้ววิ่งเลยเดินเลยนะแต่ว่าเด็กต้องกว่าจะ เขาเรียกว่านั่งกว่าจะนั่งกว่าจะลุก ลุกแล้วก็กว่าจะเดินเดินได้ก้าวเดียวสองก้าวก็ล้ม ล้มแล้วก็ลุกมาใหม่เดินก้าวเดียวสองก้าวล้มอีก ทำไม่ลุกอีกครั้งเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง กว่าจะวิ่งได้กว่าจะเดินได้ จิตของเราก็เหมือนกันในการฝึกจิต เราทำสมาธิ จิตสงบบ้างไม่สงบบ้างก็เป็นธรรมดาของจิตที่ได้รับการฝึกฝน เมื่อมีความชำนาญในการทำสมาธิหรือว่าการบริกรรมการนึกพุทโธ ความสงบของจิตก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิด เราทำครั้งแรกทำครั้งเดียวแล้วเห็นว่าจิตไม่สงบแล้วเกิดความล้มเลิกไป มันก็ไม่ไปสู่ ความชำนาญหรือว่าไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนเด็กเนี่ย ถ้าเกิดเด็กยืนครั้งเดียวแล้วล้มแล้วไม่เดินไม่ยืนอีกเลยตลอดชีวิตเด็กนั้นก็เดินไม่ได้ มันต้องเกิดการฝึกฝนพัฒนา ให้ใจดวงนี้สามารถที่จะ ฝึกได้ พุทธเจ้านะว่าจิตมนุษย์เนี่ยฝึกได้ สามารถที่จะพัฒนาได้ถ้าเกิดใครฝึกฝนพัฒนาจิตนี้ก็จะเป็นจิตที่ประเสริฐขึ้นมาหรือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงคือการ ทำสมาธิดังนั้นก็ ญาติโยมได้มาปฏิบัติ นะวันพระก็ถือว่า เป็นแนวทางที่ดีนะ เราไม่ได้คิดกันเองแต่พระเจ้าเตือนเราไว้แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ให้เราประมาท อันไหนที่เป็นแนวทางซึ่งความไม่ประมาทในชีวิตเราก็ ประพฤติปฏิบัตินะบอกว่วยธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปเดทะ ร่างกายสังขารเนี่ยมีการเสื่อมไปเป็นธรรมดาเราท่านทั้งหลายยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ความไม่ประมาทคือเราไม่รู้ว่าชีวิตไปเมื่อไหร่แต่ทุกวินาทีที่มันเคลื่อนไปมันเคลื่อนไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง ตัวเราเองนี่แหละเปลี่ยนไม่ว่าใครเปลี่ยนคนอื่นก็เปลี่ยนเราเองก็เปลี่ยน ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงมันเกิดทุกขณะของใจทุกขณะของการเคลื่อนไป ดังนั้นความไม่ประมาทเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินไป ญาติโยมได้ร่วมกันถวายนะปัจจัย มาจะได้อนุโมทนานะกับคณะญาติโยม อันนี้ร่วมสร้างบุษบก2 องค์ เพื่อประดิษฐานรัตนเจดีย์ทองคำและประดิษฐานเจดีย์หยก จำนวน 5,000 บาท
สาธุ
อันนี้น่าจะเป็นผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม <laughs> ขออนุโมทนากับคุณสาโรธคุณพิกุลจันเจริญกิจ ถวายเพื่อสร้างบุษบกวัดศรีรัตนธรรมารามจำนวน 10,000 บาท
สาธุ
อนุโมทนา ให้โยมเนี่ยหลวงพ่อท่านพาอ่าน ท่านว่าอ่านให้เทวดาฟัง ท่านจะชอบพูดอย่างนั้นอ่านให้เทวดาฟัง แต่ถ้าเกิดเทวดาไม่ได้ยินโยมทั้ง500กว่าคนนี่ก็ได้ยิน ได้ร่วมอนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ หลวงพ่อจะชอบพูดว่าอ่านให้เทวดาฟัง โยมมาถวายพระอาจารย์เนี่ยโยมไม่รู้ว่าโยมเขา ถวายเท่าไหร่แต่ว่าอ่านขึ้นมาเนี่ยโยมทั้ง500กว่าท่านเนี่ยได้ยินได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน ขออนุโมทนากับคุณ ภัทรพลศรีกินสมทบทุนสร้าง บุษบกอุทิศให้คุณแม่จำคุณตาพัฒน์ คุณแม่จวงคุณแม่จันจำนวน 10,000 บาท
สาธ
ขอุอนุโมทนากับคุณ ชาริตา ทะกรเลิศกุลร่วมสร้างบุษบกรัตนเจดีย์วัดศรีรัตนธรรมารามจำนวน 1,000 บาทนะ
สาธุ
ขออนุโมทนากับคุณแม่มณีกาบแก้วคุณสุทธินันท์ คุณพานุเมธคุณปุณณพัฒสอนเจษฎานรเศรษฐ์ คุณสมใจปุณปนันคุณพรสุข ปัวรปัก ถวาย สร้างบุษบกจำนวน 1,200 บาทนะ
สาธุ
อันนี้ลูกๆหลานๆทำบุญอุทิศให้กับคุณพ่ออานงบุญยกนก จำนวน 3,000 บาท
สาธุ
ขออนุโมทนากับคุณยายระเบียบสอนเถื่อนคุณธนิกาแสงวันทองและครอบครัว สร้างบุษบกประดิษฐานรัตนเจดีย์ทองคำ บรรจุพระเกศาธาตุพระบรมสารีริกธาตุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบุษบกประดิษฐานเจดีย์หยก ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสุรินทโรในพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ จำนวน 111,119 บาท
สาธ
สา ธุ
ุ
โยมก็ ร่วมกันสร้าง คนละเล็กคนละน้อยก็น่าอนุโมทนา กำลังสร้าง บุษบกรัตนเจดีย์ ที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ท่านใดจะชมก็พอเดินเข้าไปได้ชั้นหนึ่ง แต่ชั้นสามเนี่ยอันตราย เขายังปิดไว้อยู่ แต่ชั้นหนึ่งนะเขากำลังสร้าง ชั้นหนึ่งจะเป็น บุษบกประดิษฐานอธิธาตุท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อ สูง8 เมตร สร้างไว้เป็นอนุสรณ์ในพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มากราบไหว้สักการะบูชา หลังจากท่านได้มรณภาพ เราก็เหลืออัฐิไว้ เป็นอนุสรณ์ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้บูชาระลึกถึงคุณหรือว่าความดีที่ท่านได้สร้างไว้ เราก็สร้างเพื่อบูชาคุณ แด่หลวงพ่อที่เรียกว่าอาจาริยบูชา ชั้นที่3ของพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ก็เป็นที่ประดิษฐาน พระเกศาธาตุพระบรมสารีริกธาตุนะชั้นบนสุด อันนั้นเป็น รัตบุษบก แล้วก็เป็นบุษบกแก้วฐานข้างล่างจะเป็นบุษบกแก้วขึ้นไปจะเป็นบุษบก รวมแล้วทั้งหมด12เมตร ที่อยู่ตรงกลาง เห็นแล้วก็ ดีใจ ที่ได้สร้างสิ่งที่ มีคุณค่าขึ้นมาไว้ให้กับพระพุทธศาสนานะเป็นอนุสรณ์เอาไว้อย่างน้อยก็อยู่ ที่วัดศรีรัตนธรรมารามอยู่ในแผ่นดินไทยนี้จารึกไว้ในพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าญาติโยมเนี่ยเราก็เก่ง <laughs> ญาติโยมเราเก่งช่วยกันสร้างเจดีย์จน จะสำเร็จสมบูรณ์ขึ้นมาได้ ก็เพราะว่าความศรัทธาเลื่อมใสที่มีต่อครูบาอาจารย์และพระพุทธศาสนา ถ้าเกิดเรา สร้างศาสนสถานศาสนวัตถุขึ้นมาแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือการปฏิบัติ การปฏิบัติเราอย่าละทิ้ง การปฏิบัตินี้จะเป็น สิ่งที่ทำให้ศรัทธาเราตั้งมั่น สิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ติดตนตามตัวเราไปหลวงพ่อท่านจะย้ำ เหมือนคนมาถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่ออยากได้อะไร ถ้าเกิดเขามีกำลังเขาจะ หามาให้ว่าอย่างนั้น โยมผู้ใหญ่มาถามหลวงพ่อ หลวงพ่อตอบว่ายังไง หลวงพ่อตอบว่า หลวงพ่ออยากให้คนมาทำสมาธิกันเยอะๆ เขาก็ไม่รู้จะหายังไง เขาบอกว่าอยากได้ถ้าเกิดหลวงพ่ออยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้สิ่งของอยากได้อะไรเนี่ยเขาจะหามาให้ เขามีกำลังที่จะหามาให้แต่หลวงพ่อตอบว่า หลวงพ่ออยากให้คนมาทำสมาธิกันเยอะๆพอสมาธิเนี่ย จะทำให้ใจคนสงบ แล้วสมาธิที่เข้าสู่ใจของบุคคลนั้นเขาไปอยู่ที่ไหน ตัวนี้ก็จะติดตนตามตัวบุคคลนั้นไปเป็นอริยทรัพย์หมายถึงว่าเราไปอยู่ที่ไหนก็ตามไปด้วยคือความสุขจากการปฏิบัติสมาธินี้ ดังนั้นญาติโยมก็มา ร่วมกันประพฤติปฏิบัติทำสมาธิภาวนาทำที่ไหนก็ได้5 นาที10 นาทีก็เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติของเรา ก็ปฏิสันถารไว้เท่านี้ก็อนุโมทนากับคณะญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมารามในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเจริญในธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ